สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลูกเต้าหลานเหลน ปี้ป้าน้าอา กูคู่กูคน วันนี้จะปาไปแวะกาดหลวงเจียงฮาย จะไปส่งพัสดุให้แม่ที่อยู่ใต้นะกับอ้าย ก็เลยลวดถ่ายคลิปเส้นทางหื้อผ่อว่าเจียงฮายตอนนี้มันเป็นจะไดพ่อง เริ่มง่ายๆเลยซ้ายมือเมื่อก่อนมีแต่ป่าแต่โค พอมาเดียวเป็นร้านอาหารเนี่ย ร้านขายอุปกรณ์ป่าก็ว่าหยังเนี่ย กินแซ่บกินนัวกันไปเถอะละ แต่ก่อนนี่มีหยังสักอย่าง ก็ไม่ก็ตอกเต็มแพทอะ มาเดียวนี่โอ้โหอลังการงานสร้าง ซ้ายมือนี่ก็ปลาหิว ลงไปบ่กล้า <laughs> แต่ไกลก็ไกล นี่ก็เป็นดับเพลิง จะติดอันกันกันกีบมือถือหน่อยเนอะ เพราะว่าเหมือนจะเอียงกล้องไปผิดลายอ่ะ เอียงกล้องไปผิดทางนะ ก็เลยจะติด ติดอันนี้นิดนึง ก็เลยทำให้มันจะขัดตาอยู่นิดนิดโตโยต้ายังอยู่เหมือนเดิมเลย อยู่คงทนอยู่นาน โตโยต้ากับอีซูซุ อีซูซุอยู่หน้าปุ้น สี่แยกสีไซมูลปุ้น อันนี้เมื่อก่อนก็เป็นจะเอี้ย มาเดียวก็เป็นจะเอี้ย ต้นไม้ต้นตอกใหญ่ๆเขาก็ยังคงไว้นะ ต้นใดที่ใหญ่ๆเขาก็แค่เอ่อเล็มๆกิ่งมันออกเนี่ย เมื่อก่อนมีแถวเซเว่น มาเดียวปิดไปละเซเว่นนี่ กาดเก่าเนาะ มาเดียวก็ยังเป็นกาดอยู่นะ แต่คนบ่ค่อยนักเท่าใด เหมือนเหมือนเป็นกาดขนส่งอะ กาดส่งอะ มันจะกาดขายปลีกอะ คนก็เลยบ่ค่อยนัก มาถึงสี่แยกอีซูซุศรีทรายมูลนั่นเอง ถ้าเลี้ยวไปทางซ้ายตั้งซื่อไปก็จะเป็นโรงพยาบาลไทย ถ้าตรงไปเรื่อยๆก็จะเป็นโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ มีแปลไทยพร้อม ไปทางขวาก็จะไปทางเวียงชัย ไปทางสี่แยกศรีทรายมูล หน้าวัด เอ่อ สี่แยกวัดโลตัสกาดเนี่ย ตอนนี้อู้ถึงถ้าแปลงดีๆงามๆนี่วิวงามเลยเนี่ย ซ้ายมือนี่ไปสู่เขาจำได้ก็มันจะเป็นซอยขี้ไก่ อืม ที่สู่เขาว่ากัน เป็นหยังก็บ่ฮู้ที่มาที่ไป น่าจะมีโรงเชือดไก่อยู่แถวนั้น ตอนนี้บ่มีแล้ว อันนี้เราจะไปตัง เอ่อ ขนส่ง ขนส่งเก่า ขนส่งเก่าเกื้อ ตั้งแต่แรกเริ่ม เดิมทีที่มีเจียงฮายมา ก็จะเป็นขนส่งนี่ ตั้งแต่มาเฮียนก็จะเป็นขนส่งนี่ เอ่อ ขนส่งใหม่ที่ตะเคียนคู่ บ่ล้ำได้ไปใช้บริการถ้าบ่ได้ไปต่างจังหวัด ขนส่งเก่านี่จะเป็นภายในจังหวัด พี่ใหญ่ พี่ใหญ่ พี่ใหญ่มาบังหน้าเนี่ย กันจะเลี้ยวซ้าย ไปด้วยกันเนี่ย ไอ้ขาหนีบโทรศัพท์ก็หันชัดเจนแต่เน้อ ใครคิดถึงถนนเส้นนี้เอาเล็งเล็งเล็งเส้นไหน เส้นที่เขาจะเลี้ยวเข้าไปขนส่งเก่า โครงเดิมนี่ส่วนมากจะเป็นโครงเดิมหมดเลย มีไม้ผ่องพอมแพลม ซูซูกิเนี่ย สหไพบูลย์พลพันธ์ อัน ส่วนมากจะเป็นอุปกรณ์การเกษตรเนาะ เนี่ยจังมาเนี่ยร้านสำเพ็งขวามือเนี่ยจะมีอุปกรณ์เครื่องเขียนพวกงานฝีมืออย่างอินให้เลือกนักชอบมา ซื้อฮือคุณนาย สากลการเกษตรอยู่ยงคงกระพันมาก มา หันตั้งแต่เมื่อใดมาเมื่อใดก็หัน แล้วก็ตั้งขวามือแต่ก่อนนี่มีแต่ป่าแต่คูมาเดี๋ยวนี้เหรอโล่งเรื่องเอาไว้จอดรถ จอดอู้กันกลางถนนเลยเจ้า ชุบอืมเลี้ยวจ้ะ ก็ไป ถ้าพาไปสื่อตรงไปมันจะเป็นขนส่งสถานีเนาะ แต่ถ้ามาตั้งหลังนี่ก็จะเป็นกาด เป็นกาดที่บ่ค่อยได้เข้าไปเลย น้อยมากที่จะได้เข้า จะเป็นพวกผักผลไม้ดอกไม้อย่างนี้มากกว่าสังฆภัณฑ์อย่างเงี้ย เออเออก็เอาเอาเอา เอาตัวก้นลูกพี่ไป ตอนนี้จะเป็นกาดเก่าแต่เมื่อนี่จะโทรมๆพร้อมได้เลยแต่นี่เขามาแปลงใหม่ก็จะเป็น กาดขายผลไม้ เป็นหลัก ผักผลไม้ เออผลไม้กับดอกไม้เน้นๆตรงข้ามก็จะเป็นตุ๊กตาอย่างไป ถ้าตรงตรงนี้ไปเรื่อยๆๆก็จะเป็นสี่แยกหอนาฬิกาที่อาจารย์เฉลิมชัยมาแปลงไว้ แต่บ่ได้ไปถึงปุ้นเนาะเลี้ยวขวาเข้าทางนี้ ไปทางดำรงอาชีวะอย่างนี้ ก็รถจะติดน้อยเส้นนี้นะลำบากหน่อยจะเป็นเส้นที่แบบ ไปงานดอกไม้บานอะต้นไม้ขวามือเนี่ยเวลามีดอกสีแดงๆจะงามงาม ถ่ายบ่เคยตันบ่เคยได้ เนี่ยเชียงรายดอกไม้งามในตัวเมืองก็จะเป็นตรงนี้ตัดนี้ ตอนนี้มีความรู้สึกว่ามันเห็นขาตั้งกล้องนัก แต่ก็ชอบวิวตรงนี้ที่มีดอกไม้เฮียเบ้อเฮียเบ้อนี่ ก็เลยจะปรับกล้องใหม่ ปรับจะได้ก็ยังหันปรับจะได้ก็ยังหันถอดออกดีกว่า ให้มันจบๆไป ต้นชมพู่นี่ดอกเต็มนั่นงาม เมื่อก่อนเนี่ยเซนเอ้ยเนี่ยเซเว่น สี่แยกสวนตุงเนี่ย ทำงานเซเว่นอยู่ขวามือ ตรงสี่แยกขวามือ นะ มีทั้งสองแบบ แต่จริงอันสีฟ้าน่ะนึกว่ามันโละตีแต่บ่โละมันแค่ล่าวแล้วก็รุด เอากาวใส่ได้อยู่ ก็นี่ก็เลยลองเอามาใส่อันนี้แต่ว่าอันซ้ายมือเนี่ยแปลงกว่าแต่ว่า มันบ่สามารถที่จะ หมุนซ้ายหมุนขวาไปได้อะ อย่างถ้าอันสีฟ้าๆเนี่ยถ้าเราอยากจะเน้นๆเนี่ยอย่างดอกไม้มันเยอะมันสวยอย่างหน้าสวนตุงมันงามเนี่ย เราก็หมุนฟึบไปได้เลยแต่อันใหม่นี่คือหมุนบ่ได้ ล็อกเลย ได้แค่นี้ ตามที่เห็นแต่จริงๆแล้ว เอาใส่พิษลายบ่ได้ ถ้าหันหัวกลับด้านไปเห็นด้านหนึ่งมันก็จะชัดแต่ณตอนนั้นกึดบ่ตันเตี่ย <laughs> ไปเดินทางไปนี่โรงเรียนดำรงเปิ่นจอดรถไว้นี่กันเพราะว่ามันมีที่จอดแล้วก็ซอยก็แคบมาก ต้องก่อยๆไป อันนี้จะไปเส้นหน้าโรงพักไปสุด ตี อ่า ไปรษณีย์ ก็ตุ้งเงียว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 ไปสี่แยก สี่แยกกันนี่ อ๋อเลี้ยวซ้ายก็จะไปโรงเรียนหน้าโรงเรียนดำรง แต่เราไม่เลี้ยว ตำรวจชอบดัก มีอุปกรณ์ครบหมดแหละใบขับขี่ก็มี แต่ ไม่รู้ทำไมอ้อมดีกว่า <laughs> ไม่ได้ทำผิดอะไร <laughs> อ่าไปเส้นตั้งหน้า โรงพัก ดอกเหลืองๆนี่สวยหอม เดี๋ยวไปค้นพอจื่อกำรู้ดอกอะไรอย่าง เวลามันอยู่ติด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 กันนะงามงามกับดอกชมพูพันทิพย์สวยหอม หลังจากไปเซิร์ชมาเมื่อกี้นี่ ไม่เจอ เจอแต่เหลืองปรีดียธร สวยๆโอ้สวยเยอะมากดอกภาคเหนือ แต่ไม่ค่อยได้ไปดูส่วนมากจะเห็นตามข้างทาง ต้นไม้ใหญ่ๆเขาก็คงไว้ในต้นต้นจำฉาต้นจามจุรี เวลาเรา ขับรถไปอ่ะเหมือนเราลอดอุโมงค์ต้นไม้อ่ะ อากาศเย็นสบายสดชื่นมากๆอันนี้วัดพระสิงห์ เราไม่ไปทางหน้าวัดเราจะเลี้ยวซ้ายตรงนี้ เพราะว่าไปรษณีย์อยู่ตรงนี้แหละ ซ้ายมือนี้เป็นอะไรแล้ว เป็นตึกเก่าแก่มากเขาอนุรักษ์ไว้เป็นสถานที่ราชการแห่งหนึ่ง นี่จะถึงแล้ว อืมอืมเข้าทางนี้นะจ๊ะ ต้องอ้อมมาก่อนแล้วก็เข้าทางนี้ ช่วงถึงแล้วแล้วก็ส่งของให้แม่กับพี่ชาย น่าจะถึงวันพรุ่งนี้ ก็คือวัน จันทร์ จันทร์อังคารนี่แหละ ส่งเสร็จ ออกมาที่จริงว่าจะกลับเลยแต่อยากให้ดูบรรยากาศ ตลาดกาดหลวงยามสายๆเนาะ ตื่นสายไงก็ได้ดูตอนสายถ้าตื่นเช้าก็จะให้ดูเช้าๆ <laughs> ช่วงเช้านี้ของขายจะเยอะกว่า สายๆนี่เขาเก็บไปหมดละ อืมรถตะมุตะมิน่ารักเชียว นมจีบซาลาเปาด้วยพี่ <laughs> ไม่ได้ยิน ตามเข้าไปจ้ะ บรรยากาศช่วงเช้าก็จะประมาณนี้แต่ว่าถ้าเช้ากว่านี้เต็มเลยนะสองข้างทางนี่เต็มเลยรถไม่ได้จอด รถได้มาจอดตอนสายๆตอนที่เขาเก็บกัน ก็จะเป็นพวกผักผลไม้ แต่ว่าผักผลไม้เหนือเหนือจริงๆเนี่ย ที่กาดหลวงมันมีเป็นบางครั้งแต่ที่กาดบ้านใหม่อ่ะ ที่ไปทางสี่แยกสถานีตำรวจ จะมีของเมืองเยอะกว่า หาอะไรก็เจอ ส่วนมากนะจะเจอ อาหารเหนือ ผักเมืองเมืองอย่างเงี้ย จิกกุงกวางเงี้ย ผักขี้เสียดเงี้ย ตอนนี้ยังว่าหายาก สองข้างทางส่วนมากจะเป็นผักกาดขาวแครอทเหี้ยหัวไชเท้า คะน้า ผักกาดดอกเหี้ยกวางตุ้ง หัวเผือกหัวมันนี่อะโวคาโด อะโวคาโดที่นี่คุณลุงคนนี้ขายนะเล็งมาแต่ไกลเนี่ยสี่สิบบาท แต่ในกล้องไม่เห็นหรอก แล้วเราก็ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆพอผ่านตลาดมาเราก็ตรงไปเรื่อยๆไปโผล่ที่ไหน ไปโผล่สี่แยก เอ่อ สามัคคี เมื่อก่อนเมื่อก่อนนี่ยังไม่อลังการเท่านี้นะ ยังมีนิดๆหน่อยๆเพราะช่วงนั้นเป็นช่วงที่กำลังเริ่มทำ แต่พอเราก็นานเนาะเราออกจากเชียงรายไปอยู่ภูเก็ต เป็นสิบปีอะ กลับมาอีกทีโอ้ยเจริญหมด หมดละ เนี่ยตุ๊กๆก็ยังมีให้เห็นนะเชียงราย ขนาบข้างกันไปเลยทีเดียว ว่าไงลูกพี่ จะออกไหมทะเบียนเนี่ยจะออกไหม หกหกเนี่ย งวดหน้าขอนะ <laughs> จะเห็นว่า สั่นมาก แต่กล้องเขาดีจริงๆ ซัมซุง ยอมรับ แต่ข้อเสียคือเดี๋ยวเดี๋ยวเต็ม เดี๋ยวเดี๋ยวเต็ม ไม่รั่วเลย นี่สี่แยกสามัคคีนะเจ้า เปลี่ยนแปลงไปเยอะแยะอลังการมาก ไม่ได้ถ่าย เยอะแยะ เพราะว่า ถ้าจะให้ถ่ายทั่วๆเนี่ย เราต้องนั่งข้างหลังไง แล้วมีคนขับ อันนี้ส่วนมากไปไหน อโลนตลอด คนเดียวตลอด จะไปโผล่ที่ไหนคะ รู้ไหมเอ่ย แต่แต่จะไปโผล่ที่ โอ้โห แกร็บเยอะมาก ร้านนี้สงสัยอร่อย ไปโผล่ที่โรงพยาบาลไทย หรือโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ ทำไมเรียกโรงพยาบาลไทย เพราะมันมีโรงพยาบาลบุ๊ก เขาเรียกว่าโรงพยาบาลฝรั่ง แต่โรงพยาบาลประชานุเคราะห์ เชียงรายประชานุเคราะห์ก็เลยเป็นโรงพยาบาลไทย โรงพยาบาลไทย โรงพยาบาลฝรั่งเงี้ย ตอนนี้ก็เป็นโรงพยาบาลไทย โรงพยาบาลบุ๊ก ก็ตรงไปเรื่อยๆ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนจะเป็นที่พักของพวกแพทย์หมอพยาบาล อันนี้ก็จะเป็นตึกที่เขาทำขึ้นใหม่ ใครที่จากบ้านไปนานนะ เนี่ย เขาทำใหม่หมดแล้ว สวยงามอลังการมากเลย แต่ใครบริจาคเลือดนะจ๊ะ ซ้ายมือ ซ้ายมือ ตรงนี้เลย เข้าตรงนี้เลย ซ้ายมือ บริจาคเลือดอาคารนี้ ถ้าไปเข้าในโรงพยาบาล โรงพยาบาลก็จะบอกให้มาตึกนี้ ให้มาบริจาคเลือด มันก็ดีนะ มันเหมือนเข้าถึงง่าย เซเว่นก็ยังอยู่นะจ๊ะ ยี่สิบปีที่แล้วมีอยู่ยังไงก็ยังอยู่อย่างนั้น อันนี้ยังยังว่าดีนะ ไม่มีรถลามากมายเท่าไหร่ ถ้ามาช่วงเย็นๆ เด็กน้อยเลิกโรงเรียน โอ้โห บ่อยากสิเว้า สองข้างทางนี่แบบเบียดเสียดเยียดยัดกันมากเลย ซ้ายมือเมื่อก่อนเป็นหมูกระทะ สามสิบเก้า บาท ฉันจำได้ ตอนนี้เป็นที่จอดรถ อันนี้สี่แยก สี่แยกหมอพีระ ก๋วยเตี๋ยวขวามือ สอง สองจั่วเนี่ย อร่อย วันนั้นไปกินครั้งแรก เกรงใจอร่อย กินไปสามถ้วย คนไปด้วยมองหน้า กินอะไรเยอะแยะ เมื่อก่อนขวามือ ซ้ายมือนี่นะ จะเป็น ป่ารกๆ ซ้ายมือนี่จะเป็นร้านร้านหนึ่งที่พวกเราชอบมากินกัน แต่ตอนนี้ไม่รู้หายไปไหนหมดละ เป็นแต่ป่าแต่หญ้ารกๆเต็มไปหมด เป็นบ้านคนนิดหน่อย แต่ตอนนี้ดู อื้อหือ เต็มสองข้างทาง ภาพจำนี่คือแบบบางทีก็เลือนลางนะ ส่วนมากเมื่อก่อนนะจะทำแถวนี้เป็นหมูกระทะ มีเรื่องเล่าชวนคนหัวลุกเยอะแยะ อันนี้เรียกว่าสันคอกช้าง ถ้าตรงไปตรงเนี้ย คนเก่าๆเห็นไหมตอนนี้เป็นโรงแรมเป็นเซเว่นไปหมดแล้ว คนเก่าๆเขาจะรู้ว่า ตรงนี้ จะมีซอยขี้ไก่ เป็นซอยที่เมื่อก่อนเขาจะมีเหมือนโรงไก่อะโรงเลี้ยงไก่อะ ขายไก่อะไรกันตรงเนี้ยจำไม่ได้แต่เขาเรียกซอยขี้ไก่ซอยขี้ไก่เราก็เรียกตามเขาเนี่ยที่มีรถเลี้ยวเข้าไปซ้ายมือ แต่เรามาทางขวา ซอยขี้ไก่จะไปโผล่ข้างๆซูซูกิ นี่เราก็ตรงไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะเมื่อก่อนนี่โอ้ย มีแต่ป่าแต่หญ้าจริงๆนะบ้านคนน้อยมาก ดูตอนนี้เจริญมากเลยอะ ส่วนมากถ้ามีเมื่อก่อนนะจะอยู่ฝั่งซ้ายเนี่ย ที่จะมีตึกรามบ้านช่อง อันนี้สี่แยกศรีไซมูลอีซูซุก็อยู่ทนอยู่นานจริงๆ ตั้งแต่สมัยซื้อรถคันแรกกันละ ปกติจะชอบเลี้ยวทางขวาไปออกอีกทางหนึ่งเพราะรถมันน้อยแต่นี้จะให้ดูว่าบรรยากาศสี่แยกมันเป็นยังไงแต่ถ้าช่วง เย็นๆอะ รถโคตรติดเลยติดมากกว่านี้อีก คือรถจะเกิน ขวางถนนเลยไปข้ามไม่ได้แหละ อันนี้นี่ยังเกรงใจนะขวางถนนแค่ครึ่งนึงขวางสี่แยกแค่ครึ่งนึง เนี่ยต้องรอแบบพี่คันขาวคันโน้นนะคะคุณกระบะ อืมนี่ก็จะเป็นวัดศรีไซมูลตรงนี้จะเป็นสี่แยกศรีไซมูลที่มีวัดมีโลตัสมีตลาดสดก็เลยรถเยอะนิดนึง ขวามือมันจะมีต้นชมพูพันทิพย์ ช่วงที่มันมีดอกเยอะๆนี่สวยมาก จำไม่ค่อยได้เมื่อก่อนเพราะว่าไม่ค่อยได้มาเส้นนี้ มันก็จะเป็นพื้นที่โล่งๆมีบ้านบ้างประปรายหรือมี แต่ตอนนี้ปรับปรุงไปบ้าง เป็นตึกรามบ้านช่องไปเนี่ย น้ำเงี้ยวเมื่อก่อน เมื่อก่อนแถวๆต้นไม้ใหญ่เนี่ยมันจะมีร้านน้ำเงี้ยวในตำนานที่พวกเราชอบมากินแต่ตอนนี้ไม่มีละ คนขายน่าจะไม่ไหวละ อันนี้ก็คือกลับบ้านเนี่ยดอกเนี่ยหาชื่อไม่เจอสวยมาก ก็กลับหอโดยสวัสดิภาพด้วยประการฉะนี้ จุ๊บๆอ๋อขวามือนี่คือห้องสมุดเสมสิกขาลัยเดี๋ยววันหลังพามาดูนะจ๊ะมันมี อะไรห้อยๆยาวๆเป็นไม้สวยๆนะเดี๋ยวพามาดูนะ วันนี้ไปก่อน ใครคิดถึงเชียงรายก็มาดูนะ เดี๋ยวจะทำคลิปแบบนี้บ่อยๆเพราะว่าทำคลิปอื่นไม่ค่อยมีเวลาเลยชอบเดินทางไงขับรถตลอด เส้นเนี้ย ถ้าลัดไปตรงเนี้ยไปโผล่หลังบิ๊กซีได้ อืม คนที่อยู่เก่าแก่ก็จะรู้ คนเชียงรายก็จะรู้ดีอ่ะ พอมาถึงตรงนี้เห็นไหม เลี้ยวซ้ายไปเนี่ยคือจะไปโผล่หลังหลังเชียงบิ๊กซีโอ้ต้นต้นเข็มเป็นต้นที่ใหญ่มาก เคยเห็นสามต้น แถวแถวหอพักที่ใกล้ๆที่เคยไปอยู่แต่ละที่แหละ ซอยแคบๆนะ สวนกันทีนี้ต้องชะลอหยุดรถ โอเค พบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย